Is is
พูด
มัน suitable way คือ เอ
suitable way
อคือ ในทางที่เหมาะสม
in suit suitable way the result is will be uh,
อี เม อี
opposite
อีเบอรี่
the result will will be op- opposite ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออ เออ
opposite of เอ่อ opposite นั่นแหละจบเลย
อันเนี้ยพูดแล้วมันยืดแล้วทำให้คนเขาฟังแล้วแบบ
งง
จับใจความไม่ได้
งง เราจับใจความไม่ได้เพราะว่าไอตอนแรกที่พูดมาลืมไปหมดแล้วอย่างเงี้ยพูดแล้วก็เออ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 
แล้วมีคนมามาเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาภาษาไทยเหรอ
โอ้โห
Interrupt อิน interrupt
อ๋อ interrupt
เออ เอาโดน interrupt
อ๋อ
ตาย
เออ
แต่ถ้าเขียน programming อยู่มา interrupt ก็ คุยได้เฉยเลย
อ๋อ
เออ
อันนี้ไปไม่ต่อไม่ได้ละ interrupt แล้ว
ของจริง อันนี้ไปต่อไม่ได้ครับเพราะว่า
อ่าโอเค
จะสนใจคำพูดของครูมากกว่า
อืม
ใช่จะฟังครู
โอเคอะไรนะ sword เออออกเสียงดิ
Sword sword
ซอส
เฮ้ยมันมีมันต้องมีเสียง W ดิเป็นสองพยางค์ไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นกลายเป็น
sword
sword
สวอต
เออ sword อย่างเงี้ย sword เออ
สวอต
อืม
อ่ะ ต่อไป Have you ever laughed so hard that you cry? Laugh so hard เอ่อ laugh so hard and then you cry.
หัวเราะจนน้ำตาไหลเลย
เออ
um hardly
Hardly อ่ะ
of in everyday life
อืม
that I not in not a situation that funny. The funny thing is always on the internet.
It's only on the internet.
Huh?
The funny thing is only on the internet.
Not only but the most is on the internet. If we play a social network that have a many Facebook page
อืม
that have a uh, there is a funny clip
อืม
แค่นี้ก็หัวเราะแล้ว
อ่า
Happiness Man เนี่ย
or uh, uh, some page is a joke,
อ่า
some joke that always funny.
อืม
My favorite page is uh, uh low cost cosplay.
อ๋อ
อ่า
Uh, that page is <laughs> when I <laughs>
ต้องมีอะไรแน่เลยไปไปดู low cost cosplay
ไม่มี When I <laughs> go uh slide or go to the page or or the post that he post, it's just a pic that he cosplay with a low cost thing that we find that
เออ อ่า
แล้ว we can find
he he are funny.
อ่าเฮียเนี่ยโอเค
<laughs>
ไอ้แต่ นี้
low cost cosplay
แต่นี้เขาคนดีอะ
อ่าครับ
โอเค and how about with your friend, do you uh,
My friend อ๋อ
laugh with your friend?
Yes, my มัธยม friend.
<laughs> College ก็ได้ college
My college friend, when we uh, go hang out, uh we I have a one partner that we
นี่นี่ดูก็ขำแล้วอ่ะนี่อยู่ไปดูแล้วขำแล้ว
เออ เอ้ย เอ้ยโอ้
นี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไหนไหน
เอ้ยไม่มี
มันมันแต่งตัว
ไม่มีอะไรกับพี่พี่แต่ไม่คนดู
อ่าโอเคอ่ะ
โอ้
ถึงไหน
อ่ามัธยม friend เนี่ย
ถึงไหนเรา
อ๋อ
เรา concentrate
I have uh, one partner.
อ่า
uh, we always get a speak a joke and we will get.
อ๋อ you get that joke
Yes.
อ่า and you laugh
uh, when we laugh together.
อ่าโอเค
เหมือนเรากันอยู่สองคน
ทำไมต้องหัวเราะฮาขนาดนั้น
เอ้ยอยากได้โจ๊กที่ขำไม่หยุดไหม
มันไม่ใช่ขับไม่หยุดมันขับไม่ออก
dead air dead air joke อ่ะ
<laughs> ทำคนเดียวนะ
ขำคนเดียวอ่ะ
อ่าคำถามสุดท้าย Do you think there is a possibility of life elsewhere in the universe?
Yes, I think
อืม
it's a possibility.
อืม
อืม
Because
อืม
NASA improve
อะไร improve อะไร
จรวด
แอป
Rocket
อ๋อ
เออหนูมันไม่รู้ไม่รู้ไม่ออก
แอป น่าจะแอปพรูฟหรือเปล่า
ไม่รู้นึกไม่ออกมากกว่ารู้
ยานอวกาศอะไรเงี้ย
น่าจะแอปพรูฟหรือเปล่าอ๋อ improve
improve ก็พัฒนา improve อ่ะ
improve นั่น
rocket
improve rocket to go another
เนี่ย
another universe.
นะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
Planet ดิ
มันมี universe เดียวไม่ใช่เหรอ Go to another universe
Another Galaxy
Planet
เออ another galaxy
เออ อ่า
Another galaxy.
โอ้
เออ universe นี่มัน
improve
มันหนักกว่าเดิมแล้วเนี่ยใน
ตอนแรกนึก
อีกมิติหนึ่ง
กาแล็กซี่หาไม่ได้เลย
ตอนแรกนึกว่าเขาจะพูดออกแนวว่า
อ๋อใช่ใช่
approve ว่ามันมีกา
แบบ คนละจักรวาลฮีโร่นะ
กาแล็กซี่อื่นหรืออะไรแบบเนี้ยที่เราสามารถไป
อ๋อ
อ๋อกว้างไกลใช่ใช่ใช่มันมี
ได้ ก็เลยนึกว่าจะใช้ approve
universe อะไรนะ
อะไร
หลายหลายหลายๆเลข
อ่า
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรคือบอกว่า
อะไรนะ อ่าอ่า and you believe
ถ้าเป็นแต่ ก่อน
that there is a
ถ้าใครพูด
life
โดนโดนช็อกเลยเคยโดน ไหม
Yes, I I believe
นะ เป็นสมัยพวกเราไม่โดนใช่ไหมเออสมัยพวกพี่แบก
because uh
กระดาษ
Elon Musk can
บินมา
make a rocket
โหดมาก
can พักไม่ใช่พัก
อะไร
<laughs> จอดถ้าจอดยานมันต้อง
Park Park
park ไงก็จอดยาน park
แรงนะแรง
เออน่าจะแรง
อ๋อหมายถึงว่าลงลงมาจอดใช่ไหม land เออ
land
land
land landing to the earth
เออ <laughs> ใช่เหรอ
Planet
เออ to the planet ปะหรือว่า to ไหนหมายถึงอะไรจอดบนโลกหรือจอด
จอดบนโลก
อ๋อจอดบนโลก
Yeah.
อ่า to the earth อย่างนี้ก็ได้ park เนี่ยมันคือแค่ขับรถขับเครื่องอย่างเงี้ยจอด
อ่า
park รถจอดอย่างเงี้ย park เรือก็ได้อย่างเงี้ย park at the แต่เรือไม่ค่อยใช้ park เขาจะใช้คำอื่น stay อย่างเงี้ยมากกว่า stay ที่ท่าอะไรเงี้ย harbor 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 คือท่าเรือ
เออ
อืม harbor คือท่าเรือ harbor
เออ
อืมเออ why you don't think เออ maybe one day เออ you get เออ get the ability like อ่ะกัปตันมาเวล <laughs> you can go anywhere.
I think that funny.
You don't believe in
Go beyond
You don't believe in destiny.
เออ
มีนะแต่
<laughs> Yes, I believe.
อืม
ถามว่า believe
เออ in destiny ไหม
in the Yes, I I believe.
อืม
อืม destiny ของเราแปลว่าอะไร
โชคชะตาครับ
อ่าโชคชะตามีคำหนึ่ง destiny มันอืมใช้ในพวกเออเขาเรียกว่าอะไรกัปตันมาเวลอะไรเงี้ยได้คือใช้ในนิทานเล่าเรื่องถ้าเป็นชีวิตประจำวันแบบโชคชะตา
Fortune.
ไม่ fortune นั่นคือแบบ fortune draw lucky draw อะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
อันนั้นคือหมุนหมุนเขาใช้
Fate
เออ fate fate
เออ Fate
เออเขาจะใช้ ปกติ fate
F A T E หรือเปล่า
เออ
Stay
fate ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละเออแบบอาจจะแบบว่า
เฟด
all fate ก็คือเรื่องหมดมันคือโชคชะตาเราทำอะไรได้ what to do อย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย what to do all fate อ่า
ถ้าคำว่า Fate Stay Night ล่ะครับแปลว่าอะไร
Stay night
Stay Night
stay night
Stay Night
เนี่ยครับ แข่งขันสองคน
ก็จะเป็นอะไรอะโชคชะตาของคืนนั้นอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าอะไร
อาจารย์ลองไปดูหนังโรง
เออลืมไปฮะ
ฮะ
อาจารย์ไปดูรายชื่อหนังโรงตอนนี้ก็ได้ครับ
ทำไมมีชื่อเรื่อง
ครับ
Fate Stay Night
ชื่ออนิเมะ
อ๋ออนิเมะ
รุ่นสิบ
อะไรนะอ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวให้เลือกเลขอ่าเหลือเลือกเลข
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
choose number one two five
นะฮะ
two อ่ะ
Three
three
เลือกเลือกวันเลยครับ
five
ยังเหรอ
ผมไม่ได้เลือกอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้ไงเหลือเหลือสองคนเนี่ย
พี่อยากได้อะไร
ฮะไม่เคยได้อะไรเอง
เอาผมเอาโฟแล้วกันจบ
อ่าเอา four เพราะฉะนั้นคนข้างหลังคือ
วัน
วัน
one
โอ้โหได้วันต่อจากชาลีรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่
ทำไมไม่อยาก
จะบ้าบอตามกันเนี่ย
อืมจะเอาเฉพาะคนที่สูงเท่านั้น
เฮ้ย
เปิด
ต่อไปก้นหมดเลยอาจารย์ใช้ Excel เป็นเนี่ยโหง่ายเลย
ว่าอะไรดี
อะไรนะ
ไม่ดีแน่เลย
ครูปินใช้ใช้ Excel เป็นใช้ Random เป็นแหละโอ้โห
มันติดแบบ
ชอบอันนี้มากกว่าชอบอันที่จะทำ
อะไรนะ
ชอบอันที่จะทำต่อไป
อันที่จะทำต่อไปมากกว่าทำไมอ่ะมันเห็นเลขไหมเห็นอ่ะไม่ต้องเปิดไฟเราจะเปิด
เออ
อ่าโอเคใครสีเหลืองคือใครได้เลขอะไรคนนั้นก็พูดจะให้ topic มาข้างล่างคือ topic เดี๋ยวจะไปดูไล่ดู topic ว่า topic ที่ต้องพูดคืออะไรแล้วก็พูดเกี่ยวกับ topic นั้นเช่นแล้วว่า children ก็พูดแบบว่า I love children there are three children in my house พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับ topic นั้นเออแต่งเรื่องขึ้นมาเลยก็ได้หรือว่าจะอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องเออแค่เน้นการใช้ภาษาอังกฤษเฉยๆ
How long How long is
How long is about thirty seconds อ่า thirty seconds
อ่า
อ่าแต่ but not exactly
อืมนะครับ
How long is it นะไม่ it is
How long is it อ๋อ
<laughs>
พูดผิดเหรอ
พูดผิด อ่า โอเค มา
ตึง
ตึง number four
แล้ว เอ้ย
ใครเอ่ย
พี่เงียบ
เอาพี่เอาเหรอ
เดี๋ยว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 แกเป็นคนเลือกเอง
ไม่ใช่เหรอ มีการด่ากันคนเลย
แกเป็นคนเลือกเอง
โคตรโวย
เออ
โวยอย่างโ
สามสี่อ่ะ
เอ้ย topic อะไร
หัวข้อคือ
ไหนตัวเล็ก
เกย์
Talk about entertainment
โอ้ผิดมา
entertainment in English
อะไรก็ได้
อะไร
Entertainment
entertainment อย่างเดียวในภาษาอังกฤษ in English นี่คือในภาษาอังกฤษ
ไม่ต้องเจาะจงเลย ก็ได้
in ภาษาไหนคือ in Thai in English in Spanish คือในภาษานั้น ไม่ใช่แบบว่า
Enter
เออ
อ๋อไม่รู้
ไม่ใช่บอกว่า English entertainment นั่นคือ entertainment ของของคนอังกฤษ อันนี้คือ entertainment เฉยๆอะไรก็ได้
Entertainment นี่ต้องเกี่ยวกับพวก music เพลงหนัง
อะไรก็ได้ อะไร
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 ก็ได้
ก็ได้อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ไม่ได้เกี่ยวกับการ entertain คนใช่ไหม
whatever whatever
Whatever you want
What is
เออ whatever you want
นะ number four
<laughs> อันนี้ก็ไปแกล้งเขา
เรียบร้อย
เออ
มันเยอะ
อันนี้สนุก
<laughs> หมดไปแล้วสิบวิ
อันนี้
อ๋อโอเคเอ่ม
อะไรก็ได้มั่วๆ
I เอ่อ in my career I like I do I I study about uh, something is not about entertainment and but in my opinion uh, entertainment is like uh, the how to make uh, people happy or funny. Mm. It's uh, it's like a, uh, music, movie, and someone who can uh, entertain people.
Who can the entertain people
Who can
Who can entertain
who can entertain people ใครว่าชื่ออะไรวะเนี่ย
หันไปหาข้าง
คิดไม่ออกอะ
หันไปหาข้างซ้ายข้างขวา
คืออะไร
ช่วยเราได้ไหมล่ะอะไรนะอะไรนะ
ไอคนที่มัน ฮา
ชาลี
นมอุโดส
เออใช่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  Yes like โน้ตอุดมอืม
เออแล้วเรา for example ไม่ต้อง like อ่ะเห็นไหม
อืม
like อ่ะเราใช้ like อ่ะอีกแล้ว for example คือตัวอย่าง
For example is like โอเค I think ฮะ
ฮะ for example is a like คืออะไรอ่ะ
for for all example
for all example for example
for for example is โน้ตอุดม
เนี่ย
เออ
จริงๆมัน
โอเค time is up
มันสามารถ random กลับมาที่สี่ได้อีกนะ
เออมันสามารถกับ
ไม่หรอก
random ออกมาที่สี่ได้อีกอ่าโอเคต่อไป
แล้วแต่
สาม คือมัน random ซ้ำได้
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 
Talk about crime crime
หืม
อืม crime
อาชญากรรม
คราม
อืม crime
คิดแป๊บที่อยากทำ
crime เออ
โคนันเลย
เออคนนั้นก็ได้
จริงรู้จักคนนะ
อะไรนะอะไรลุงลุงโมลิ
จริงๆอ่ะ มันมันต้องเรียกว่าโคตรนานกว่าจะจบเอ้ยกว่าจะจบ
หลายตอน
ผมบอกคุ้นอยู่แหละบาย
อ่า
ไม่รู้จักหรอ ไม่หมายถึงไม่ได้ อ๋อรู้จักสิเออ
ผมรู้
Talk about crime
อืม
อ่า Sherlock Holmes
เออ
เออ
อ่าอ่าได้ได้
เออเออเออ
I like Sherlock Holmes. Sherlock Holmes is a detective and have a partner with Doctor Watson.
อืม
When
มัน partner with ไปเลยไม่ต้อง หาเออ
a partner with Doctor Watson,
เฮ้ย
Sherlock Holmes always find the truth about a secret crime or big crime <laughs> that
อืม ความลับความลับ
โอ้โห
เออ
with their with his ability good ability <laughs> detective อ่า ผู้ร้ายคืออะไรวะ
อะไรนะครับ
ผู้ร้ายก่อการร้าย
ทอริส เตอร์ ก่อการร้าย
Terrorist terrorist
Terrorist
เทอร์ริส
terrorist อันนี้ crime criminal ได้อาชญากร
Criminal
terrorist
terrorist
and
เคยเรียกเคาน์เตอร์ไหม terrorist อ่ะ
ฮะ
เรียก terrorist ฝั่งผู้ร้ายฝั่ง
ที
อ๋อ
terrorist
อืม
Sherlock Holmes can always cause a
Cause
cash
cause อ่า cash
คอร์ส คอร์สใช่
cash ดิว่าว่ามันไม่ได้เป็นอดีต
cash a criminal.
อืม
Yes.
พูดถึงเลย
โอเคอ่าได้ได้อยู่
ไม่รู้พูดอะไรต่อ
อันนี้ terrorist อันนี้คือก่อการร้าย
อ่า
แต่ว่าถ้า
terrorist
<coughs> ถ้า criminal คืออาชญากร
terrorist ฮะ
นี่ terrorist คือก่อการร้าย
อ้าว
โอเคไปต่อ
terrorist เดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่ไม่เดี๋ยวนะหนึ่งยี่สิบเจ็ด
มัน terrorist เหรอครับ
เออ terrorist
ไม่ต้องต่อเวลา
terrorist
<laughs> รู้ได้ไง
ไม่ต้องต่อเวลาแล้ว
เดี๋ยวเธออย่าให้ เห็น
How about
อย่าให้เห็นตาเรา
divorce in English?
divorce
เออ divorce
แปลว่าอะไรครับ
หย่าหย่าร้าง
อ๋อ
divorce
มันสะกดไงครับ
D I V O R C E
อ่าไม่น่าเขียน
การหย่าร้าง
อ่า
อืม
อ่านว่า
อืม divorce
Divorce.
C E ก็วอร์ดแล้วก็ C E
อ่า uh, nowadays uh, the next generation of people uh, had uh, have uh, have early early marriage marriage and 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 divorce.
เออได้ มันไม่ใช่ของเขา
And and they and they don't find a real love before
เออ
อ่า
before getting เออ
โอ้โห
เอา
getting together
เออ
เอ้ยมันไม่ถึงมันไม่ถึงของเรา มันมันพูดไม่ออกไงอ่าอ่า the next generation of people อ่า
ไอเออ
ทำไมต้องเป็น next generation
five อ่าก็เด็กเดี๋ยวนี้ไง
อ๋อ โอเคโอเค
อ่า
โดนด่า
อ่า
เด็กเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเป็น
อ่า
อะไรอ่ะ
love
เออ
เอ่อเขาเรียกคบอ่ะ have boyfriend or girlfriend too fast and and they think uh this this person uh can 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 be can be his or her couple.
อืม
So it have I in my opinion เฮ้ยเกือบแล้ว
อืม เดี๋ยวแล้วไอไอไอมาแล้ว
<laughs> ไอไอละ
บอกบอก
<laughs> In my opinion uh if we if we if we don't uh don't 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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนเร็ว
เดินอะไร
อ่าอ่า don't take a time together
อืม
too much uh
Have a time together
have have a time together too much
อืม
so uh it it uh they can divorce divorce uh easily.
อืมอาจจะเป็น it เอ่อ they can end up end up
อ่า
end up with divorce easily
uh they are they are end up with divorce.
อืม they are going to ถ้าจะใช้ are ก็คือ
They are going to
end up with
end up with divorce
easily
easily.
เออโอเคอ่ะต่อไป
นะครับ
อ่ะตบมือให้ตัวเองทำไม อีกสองคนเพราะไม่ต้องห้าครั้งแต่อาจจะซ้ำได้หรืออาจจะมีคนรอด
สี่โอ้โห
ใครอ่ะวันนี้มาอยู่ๆมันซ้ำยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง
สู้
ยี่สิบสอง
ต้องอาชญากรรมเนี่ย
How about countries in English?
อ่า
Countries.
โอ้ Front frontier อืม
อืม
Many we have a many country in the world
อืม
and
ไม่กว้าง
<laughs> and uh, I think my country is good. I like Thailand.
เดี๋ยวนะ
โอ้
Why uh, why you